และ พี่น้องจะชุมนุมที่นี่อย่างสงบนะครับ
ก็คือ บริษัท ที่เป็นหุ้นส่วนกับ น้องชายของ
ขอพี่น้องได้นั่งลงกันสงบนะครับนั่งลงสงบ
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดหลักทรัพย์นะฮะ วันนี้ก็คือพี่น้องนาบอน ก็มาเปลี่ยน จุดในการปักหลักนะฮะ จากหน้า ยู เอ็น ก็มาอยู่บริเวณตรง หน้าตลาดหลักทรัพย์นะฮะ ก็คือเหตุผลที่ทำให้ ชาวนาบอนที่ออกมาเรียกร้องเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าชีวมวลนาบอนเนี่ยฮะที่มาที่นี่ก็เนื่องจาก กลุ่มผู้ถือหุ้นหลายๆบริษัทนะฮะก็เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนาะ แล้วก็เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็อย่างที่เราทราบกัน ก็คือเขาพยายามไปยื่นหนังสือนะครับผมกับบริษัท หลายๆบริษัทก็มีการตอบรับมา ว่า จะมีตัวแทน มารับแต่สุดท้ายแล้วก็ อ้างว่าเป็นวันหยุดนะฮะก็ไม่มีใครมารับนะฮะเขาก็เลยใช้วิธีในการที่มาที่บริเวณตลาดหลักทรัพย์ทีเดียวก็คือเป็นจุดศูนย์รวม
อยากให้ภาพนี้นะครับ
ของ
นะครับให้เจ้าหน้าที่นะครับให้
ทุกบริษัทนะฮะ
คณะกรรมการนะครับที่ กำกับตลาดหลักทรัพย์ได้มาเห็นเหลือเกินนะครับว่า นี่คือความโหดร้ายนะครับของพลตำรวจเอกวีระชัยและ
ก็คนก็ไม่เยอะเหมือนเดิมนะฮะ
กลุ่มทุนศักดินาที่เป็นหุ้นส่วนทั้งหมดทั้งไทยพาณิชย์นะครับทั้ง ไทยประกันชีวิตนะครับทั้งไทยเอ็นวีดีอาร์ นะครับทั้ง หลายหลายบริษัทนะครับดับเบิลโอดับเบิลเอทั้งหมดเลยนะครับ
เมื่อวานมีความผิดพลาดนิดนึงนะครับผมสำหรับ ตอนแรกก็จะไปไลฟ์ให้พี่เขาเหมือนกันแต่ พอดี เข้าใจผิดเห็น ตอนที่เข้าไป ดูไลฟ์ตอนตอนแรกผมจะเข้าไปตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะในการที่พี่เขาจะไลฟ์ แฉขบวนการ อี เอ เห็นไหมพี่เขาไลฟ์ไปตอนสี่โมงผมเลยเข้าใจผิดว่าตอนทุ่มหนึ่งจะไม่มีแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ไปนะ
ป้ายนี้ก็สลับกันนะครับ
เออเดี๋ยวเดินเข้ามาข้างในดีกว่า
แต่ก็เปลี่ยนนะครับ
นี่นะก็มี กิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เหมือนเดิมก็คือเป็น มวลชนไปนอนแล้วก็คลุมผ้านะฮะ วันนี้ก็มีการเพิ่ม การเขียนให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะ หลวงพ่อนอนอยู่กับ
เออ
หลวงพ่อนอนอยู่กับ
ไม่ไม่ไม่
ชาวนาบอนด้วยหรือเปล่าฮะหรือว่าแค่มา
ไม่ มาแต่เช้า
มาแต่เช้าแต่มาทุกวัน
ก็มา ทุกวัน
มาทุกวันเลยนะฮะ
มาทุกวัน
เออหลวงพ่อก็มาดู มาอัปเดตเกือบทุกวัน อ่ะ คือ วันนี้ก็ยังรอเดี๋ยวไปคุยกับพี่เก่งกัน อ่ะก่อนไป นี่เป็นของ เออ โทษนะฮะ โทษนะครับ เดี๋ยวติดปะวะ อย่านะฮะ พี่ถามนิดนึงครับวันนี้เราก็จะรออยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะหมายถึงว่า
หลักๆตรงนี้ครับหลักๆตรงนี้นะครับ
รอที่ทางกมธ.วันนั้นเร่งด่วนที่เขาจัดให้
ครับ
มามีมติออกมาว่ายังไงแล้วก็ ให้ข้อเสนออะไรกับเรา
ก็คือว่าหลังจากหลังจากที่ ได้มีการประชุมร่วมกันไปครั้งหนึ่งโดยสำนักปลัดนายกเนี่ยได้ได้เชิญทั้งกกกพนะเชิญทั้งสผ แล้วก็กระทรวงพลังงานแล้วก็กลุ่มบริษัท เอ ซี เนี่ย แล้วก็ได้รับทราบข้อเสนอของพี่น้องนาบอนไปแล้ว นะครับ แล้วก็ เมื่อวานนี้นะครับทางรองปลัดนะก็มารับข้อเสนออย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเสนอให้นายกพิจารณาสั่งการ นะครับซึ่งตอนนี้ก็ พี่น้องเองก็รอนั่นส่วนหนึ่ง แต่ที่มาในวันนี้เนี่ยมีความประสงค์ที่ว่าให้ตลาดหลักทรัพย์เองก็จำเป็นจะต้องมีมาตรการที่จะต้องถอดถอนระงับการดำเนินการของกลุ่มบริษัท เอ ซี เพราะว่าทำผิดธรรมาภิบาลที่สำคัญทั้งเรื่องความซื่อสัตย์ความโปร่งใส การการสร้างผลกระทบให้กับสิ่งแวดล้อมและพี่น้องชุมชนซึ่งเป็นการผิดหลักการที่ค่อนข้างที่ที่ครบความผิดครบนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่น้องกำลังหารือว่าเออจะให้มีให้ตลาดหลักทรัพย์ได้ดำเนินการอย่างไร นะครับต่อกรณีการกระทำผิดธรรมาภิบาล ของกลุ่มบริษัท เอ ซี แล้วก็พี่น้องตั้งใจที่จะมาปักหลักที่นี่คำว่าปักหลักหมายถึงว่าอยู่ที่นี่ นอนที่นี่ อยู่ที่นี่นะครับจนกว่าปัญหาของพี่น้องจะได้รับการตอบสนอง นะครับ ก็ เรียนสมาชิกเพจนะครับว่าถ้าหากท่านผ่านไปผ่านมาบริเวณถนนรัชดาหน้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็แวะเวียนมาให้กำลังใจพี่น้องนาบอนได้นะครับมีน้ำดื่มอะไรก็เอามาสมทบได้ก็จะขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับผม ก็อัปเดตประมาณนี้นะฮะวันนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะ อยู่บริเวณนี้กัน พี่ๆก็ฝากกดแชร์นี่แหละแล้วกันนะฮะเพราะว่าประเด็นนี้นี่เป็นประเด็นที่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะหมายถึงว่าไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่เออ คือเราก็พยายามปั้นกันอยู่นะหมายถึงว่าพยายามจะดันประเด็นนี้ให้คนรู้เนอะก็ฝากกดแชร์กันนิดนึงนะฮะ เรารู้ว่ามาทำประเด็นนี้ ไม่ได้ยอดไม่ได้วิวไม่ได้อะไรหรอกฮะเออ engagement ก็ไม่ค่อยดีด้วยเพราะว่าคนไม่ค่อยสนใจกันแต่อยากจะให้ช่วยกันนิดนึงแล้วกันนะครับก็ถือว่าเรามาช่วย กระจายข่าว ความเดือดร้อนของชาวบ้านเนาะเออฝากกันนิดนึงนะฮะเพราะว่ามัน ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ไม่ค่อยมีใครมาทำ เท่าไหร่ เออไม่ค่อยมีสื่อที่ไหนสนใจเท่าไหร่นะฮะ สื่อออนไลน์ที่ทำก็มีอยู่ไม่กี่ที่แล้วนะฮะเพราะว่ามัน engagement มัน ไม่ค่อยดีเออเพราะว่าคนไม่สนใจกันฝากกันเยอะๆนิดนึงนะฮะแล้วก็ เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งรอกับพี่ๆเหมือนกันว่าสรุปแล้ว คณะกรรมการที่ตั้งมาไกล่เกลี่ยในเรื่องนาบอนเนี่ยสุดท้ายแล้ววันนี้มันจะมีมติออกมาเป็นลักษณะไหนแล้วได้รับความ พึงพอใจจากชาวบ้านหรือเปล่าว่าถ้าถ้าอย่างนั้นชาวบ้านก็จะปักหลักอยู่ตรงนี้ต่อไปแทน หน้าบริเวณ ยู เอ็น นะฮะก็จะอยู่ตรงนี้ต่อไปเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงแล้วก็ฝากกดติดตามเพจติดตาม channel กันนิดนึงนะครับผมแล้วก็ เอ่อฝากสนับสนุนรายการของเราให้มันทำต่อไปได้ด้วยนะฮะ เอ่อพยายามจะพุชประเด็นพวกนี้ ภาพชัดๆแบบนี้ก็ อยู่ได้ เอ่อ จาก คนที่อยู่ใน community นี้สนับสนุนนั่นแหละฮะ โอเคยังไงก็ฝากก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์อะไรเราก็จะพยายามอัปเดตไปเรื่อยๆเราก็จะนั่งอยู่บริเวณแถวนี้แหละ อยู่กับ พี่น้องนาบอนเนาะเออ โอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราอัปเดตไปเนาะ สวัสดีนะครับ
คนอยู่ด้านหน้าไปอย่าขึ้นเลยครับนั่งคอไปครับ
ตั้งแต่จิต รักนะ เออตั้งแต่จิต ช่วยนะ